1 นาทีกับกปถ.
การใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างสะดวกและปลอดภัยนั้น นอกจากผู้ใช้รถจะต้องมีวินัยจราจรแล้ว ยังต้องระลึกถึงน้ำใจและมารยาทในการใช้รถใช้ถนนด้วย เช่น ต้องไม่จอดบริเวณทางเข้าออกโรงพยาบาลหรือสถานที่สำคัญ ไม่ขับผ่านสี่แยกขณะที่ทางข้างหน้าติดขัด รถไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เป็นเหตุให้กีดขวางเส้นทางเดินรถของเลนอื่น ไม่ควรจอดรถคาสี่แยก เพราะจะส่งผลให้รถทางด้านอื่นติดขัดเป็นลูกโซ่ ทางที่ถูกต้องเมื่อเห็นว่าในทางร่วมทางแยกมีรถขวางอยู่ไม่สามารถขับผ่านไปได้ จะต้องหยุดรอหลังเส้นให้หยุด จนกว่ารถคันข้างหน้าจะขับผ่านแยกไป จนมีที่เหลือพอให้ขับไปหยุดต่อท้ายได้ โดยไม่กีดขวางการจราจรของรถในช่องทางซ้ายหรือขวา แต่ส่วนใหญ่จะดูแต่สัญญาณไฟเขียวอย่างเดียว แม้เหลือพื้นที่เพียงนิดเดียวก็ยังพยายามเบียดเข้าไปให้ชิด จนบางครั้งเกิดการชนท้ายกัน อีกทั้งยังเป็นปัญหาการจราจรด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม